สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์ แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลัง เพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนจะไปดูแนวทางงวดประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2568 แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมาแอดให้แนวทางไว้ที่เลขเด่น 1 และเลขรอง 4 นะคะ เด่น 1 ก็ไปตรงกับเลขล่างของนอย VIP นะคะ ส่วนเลขรอง 4 ก็ไปตรงกับ 2 ตัวบนของนอยเฉพาะกิจนะ และยังไปตรงทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างของนอยปกติด้วยนะคะ ถือว่าเป็นแนวทางที่ใกล้เคียงแล้วก็พอใช้ได้นะคะ FC แต่อย่างที่แอดย้ำเสมอนะคะว่าไม่มีใครล่วงรู้ล่วงหน้าได้อย่างแน่นอนนะคะ เราได้แค่วิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาย้อนดูแนวทางเลขเจาะที่แอดให้ไว้เมื่องวดที่ผ่านมากันนะคะ งวดที่แล้วแอดให้แนวทางไว้ทั้งหมด 3 คู่นะคะ ก็คือเลข 3 4 6 5 แล้วก็ 6 4 นะคะ คู่ 3 4 และ 6 5 เข้าทั้ง 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่างของนอยเฉพาะกิจนะคะ ส่วนคู่ 6 4 อันนี้เข้าตรง 2 ตัวล่างของ นอยปกตินะคะ เพราะว่าผลรางวัลออก 4 6 ซึ่งก็ตรงกับแนวทางตัวเจาะของแอดเลยนะคะสำหรับกลุ่มเลข 3 ตัวที่แอดจับให้งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ก็อย่างที่แอดบอกเสมอนะคะว่าไม่มีใครล่วงรู้ว่ารางวัลจะออกอะไร แต่ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะสำหรับแนวทางต่างๆนะคะที่แอดให้ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรอง เลขเจาะ กลุ่มเลข 3 ตัว หรือว่าตารางนำโชค ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้ หรือว่าจะจับคู่เพิ่มเติมได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนทุกประเภทมีความเสี่ยงนะคะ ตัวเลขที่แอดให้ทั้งหมด เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะคะ และขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ใครที่ได้รับโชคไปแล้วแอดขอให้ได้รับโชคต่อเนื่องนะคะ ใครที่ยังไม่ถูกก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะ ฮานอยมีให้เราลุ้นได้ทุกวันค่ะ หาก FC ท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์แอดฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาฝากกันทุกวันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้แอดเสมอมานะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ฝนเริ่มกลับมาตกแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มจะเข้าสู่หน้าฝนแล้ว ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ และยังไงก็ติดตามกันต่อนะคะว่าแนวทางของฮานอยงวดประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2568 จะมีเลขอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางฮานอยรอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ VIP งวดประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2568
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ